เฮ้ยทำไรนี้วัยรุ่น ไม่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 ผมทำอุปกรณ์ครับ ติดเกมเบอร์นี้ไม่จะตบซะดีๆมาพวกป้าพวกป้าพวกป้าแปลงร่างแต่ไม่ได้แปลงบนเร็ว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 โอนแบบวัยรุ่นอุปกรณ์ต้อง LAWABUX จำหน่าย Robux แบบ ไอ ดี Pass เลยจะเยอะต้อง วี ไอ พี Summer ไก่ตัน Blox Fruits King Piece ราคาถูกถูกและบริการกดผลรับฟาร์มกด game pass เกมต่างๆก็มีเช่นกันสนใจกดลิงก์ด้านล่างเลยนะวัยรุ่น
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ กลับมากันอีกครั้งนะครับ คิดถึงมากๆนะครับผมนะในเกม One Piece Legendary นะครับนะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับก็ ไม่รู้นึกนึกอะไรนะครับขึ้นมาก็คือคิดถึง One Piece Legend นะครับนะ <laughs> เบื่อ Blox Fruits นะครับหมด passion กับ Blox Fruits มากแล้วก็กลับมาหา One Piece Legend บ้างดีกว่านะครับ วันนี้นะครับเราจะมา รำลึกความหลังกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้มานะครับ เข้าเกมนี้นานแล้วนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรแบบ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับจะ เป็นอยู่กันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> ลองมา survey กันบ้างนะครับสำหรับ วันนี้เนาะก็อ่า skill อะไรก็ยังไงแล้ววะผมลืมแล้ววะฮาคิ ฮาคิกด Q นะครับอ่าฮาคิกด Q นะครับ ผมมีอาวุธอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้คืออะไรวะดาบโยรุแคนดี้ ถ้าจะไม่ผิดได้มาช่วงตอนคริสต์มาสเมื่อ อ่าสองปีที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาสองปีที่แล้วดินะครับดาบโยรุอันนี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะฟันไวนะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่มี damage นะครับ โอเคก็ผมใช้ผลอะไรนะเหรอ มันดูตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับนะ <laughs> หลงหลงลืมลืมหน่อยนะ ไม่ได้เข้านานแล้วนะครับ อ่าก็คิดถึงมากครับเกมนี้นะครับเป็นเกมเขาเรียกอะไรเป็นเกมแจ้งเกิด ของผมเลยก็ว่าได้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ผม อ่าเข้ามาเล่นนะครับ Roblox เลยอ่ะเข้ามาเล่น Roblox แล้วก็เล่นแบบ One Piece นะครับช่วงยุคบุกเบิกนะครับนี่ครับตรงนี้มีคนอยู่ด้วยครับเราจะลองเข้าไป ทักทายกับเขาดูนะครับ ฮัลโหล Hi สวัสดีเพื่อน เอ้าออกเฉยไอ้บ้า <laughs> ถ้าผมแค่จะเข้ามาทักทายก็กลัวผมตีเขาหรือเปล่า หรือว่ากินผลล่องหนวะไม่น่าจะใช่นะครับ ผลปีศาจผมมีอยู่สองผลนะครับคือก่อนหน้านี้จำได้ว่ากิน Dark กับแมกมานะครับคือดูดเข้ามาแล้วก็ปล่อยแมกมาตายตายเกลี้ยงยกแก๊งเลยนะครับก็ตอนนี้เอาแมกมาออกไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า <laughs> คุ้มหรือเปล่า มากินสปินแทนนะครับแต่ว่ากินสปินทำไม เอาไว้หาผลปีศาจครับเนี่ยคำตอบง่ายๆเลยนะเอาไว้หาผลปีศาจเอาไว้บินเล่นนะครับเห็นไหมเนี่ย ทำไมมันมืดเร็วจังวะ คือเกมนี้ผมลืมไปเลยว่ามันมืดไวมากตรงนี้มีใครอยู่ด้วยนะครับ นี่คือใครอ่ะ ใครอ่ะ เอ็น พี ซี ขาย อ๋อ เอ็น พี ซี ขายเรือมีเกาะแซมด้วยเหรอ เฮ้ย เมื่อก่อนไม่มีนะครับ แสดงว่านานนานมากแล้วนะครับ เนี่ยมัน ที่มันที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ย <laughs> แล้วมันอัปเดตมานะครับ มี เอ็น พี ซี ขายเรือด้วย ตรงนั้น โอ้ย ตกน้ำ ตรงนั้นมี ผลยางอยู่ด้วยนะครับ ผมรอดูนะครับ ว่ามีคนไทย มีใครแบบจำผมได้บ้างนะครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน เฮ้ย มีคน มีคนพิมพ์เบสแล้วก็อะไรเอ่ยคุณผู้ชม พิมพ์ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ โอ้โอ้อกอีแป้นจะแตก โอ้โห มาแบบฟุบฟับเลย sorry วะ sorry sorry ผู้ชมครับ มีคนพิมพ์เบสอะไรเอ่ย เขาน่าจะ คุ้นๆมั้ง คุ้นๆผมอะจำผมได้มั้ง สี่ร้อย อะไรคือสี่ร้อยหมายถึง stat เหรอ ห้าร้อยต่างหากล่ะ อ่า defense ชั้นเต็มนะจ๊ะ อ่า ผมใช้ผล dark กับ spin ใช่ไหม combo ยังไงแล้ววะ ดูดเข้ามาแล้วก็ปั่น <laughs> ได้ไหม ไม่รู้ แต่พวกนี้กินผลสายโลเกีย แล้วมายิงกูทำไมเนี่ย ยิงกลับเลยนะ เปี้ยง เปี้ยงอุ้ยอุ้ยบากี้ บากี้ บากี้อ่ะดึบดึบตึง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 ดึบ ดึบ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 กระดึบกระดึบ โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหน มีตัวนี้ดูดิ ปึ๊บ มันยิงไม่เข้าเหรอ ผมลืมเลยว่า ปืนยิงไม่เข้าเหรอ หรือว่ามันรีเลือดเร็ววะ มีแคน มีนี่ด้วย ฟืบ ตีเข้าไหม อ๋อตีไม่ อ๋อ อ๋อมันตีไม่เข้า มันเป็นไอ้นี่ <laughs> มันเป็นเอาไว้เล่นเฉยๆอ่ะเดี๋ยว บักแป๊ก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  จะบ้ากะละมัง ตรงนี้มีใครอยู่ด้วยครับ ผมว่าคนคนไทยเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมลองเปิดไอ้นี่ดูดีกว่านะครับ ดู list player นะครับ นั่นไง นี่คือคนทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมมีไอ้นี่ด้วย ผมมีถุง ผมปาได้ ผมปาของขวัญได้ ไปเลย ไปเลย ฟิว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 ปูฮูปูฮูปูฮู ซานต้ามาแล้วจ้า มาแจกของขวัญจ้า <laughs> Free gift ชัวร์ free gift แน่นอน ตรงนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ ผมจะลอง combo แล้วก็ค่ายพวกนี้ดูนะ ไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะ ถ้าทำได้ก็คือดีเลยอะ ผมลืม skill ของ spin แล้วว่ามันยังไงแล้ววะ อ๋อ skill นี้ปั่น skill นี้ปั่นนะครับ skill นี้ปั่น ส่วน skill S นี่คือต่อย ต่อยออกนอกอวกาศใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดไปแบบกระเด็นออกไปจักรวาลเลยอะโนฮาคิ โอเคโอเคโอเค โนฮาคิมันก็ตายอยู่ดี <laughs> ตกน้ำตาย ไปแล้ว <laughs> ไอ้โคตรปั่น spin spin แหละ ตอบเป็นภาษาไทยแล้วกันเผื่อมีคนไทยใช่ เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีเข้าเหรอ สปินพีทสปินพีทไปเลยสปินพีทก็พีทไปเลย <laughs> ไปไหนแล้ว สปินพีทก็เอาไปดิเย้ คุณผู้ชมครับผมจะไล่ต่อยพวกนี้มัน กระเด็นออกไปนอกอวกาศได้หมดเอ้ยเดี๋ยวผลยางผลยางมันหยุด stop ได้โอ้ยคนที่ warp กลับมา ไอ้คนที่ตกน้ำแล้วมัน warp กลับมามันผลสายฟ้าดีกว่าสไปเดอร์แมนอ้ายชิบหายแล้ว เสียใจกูบินได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บินได้ก็บินเออตายเบื่อสไปเดอร์แมนอีกละ อ๋อเออผมลืมว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็นสไปเดอร์แมนแต่ว่าชื่อด้านขวามันก็ยังเป็น bestevil Z นะครับ เออบางคนจำได้ก็ก็งงว่าผมคนไหนแหละใช่ไหม <laughs> ก็คงจะไม่รู้อะเออ ผู้ชมครับโอ้โหเมื่อกี้ทำไมผมบินมาไม่ได้วะผมลองลงน้ำใหม่นะ เนี่ยก็บินได้แต่ว่าผมมั่วเองต่างหากเอ้ยเกือบตาย ว่าซ่านนะครับ ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันไปเลยปิ้ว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 ไปเลยกระเด็นออกสู่นอกอวกาศ ไปเลยจ้าไปเลยกระเด็นออกไปอ้าวตายกูตายเฉยตายได้ไงวะ ผลยางเหรอ ไม่ใช่ดิ ผมก็เป็นโลเกียนะผมเป็นผลความมืดอะผลความมืดที่เป็นโลเกียทุกคน เราไปเกิดก่อแซมได้ใช่ไหม อ่าได้ครับโอเคเอออัปเดตใหม่ๆมาก็คือเราเกิดได้แบบเขาเรียกว่าง่ายขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวผมร้อยพวกนี้มันมารวมกันใหม่นะครับลองถามดูดิรู้จัก bestevil ไหม รู้จักเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันเซ็นเซอร์ อ๋อผมต้องพิมพ์ว่าเอ่อ bestevil มาแล้วกัน เออเนี่ยมันไม่เซ็นเซอร์ bestevil มาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหากันว่าอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหน มีคนว้าวมีคนว้าว ไหนอะไหนอะ bestevil เพราะว่าชื่อชื่อคุณผู้ชมครับชื่อในนี้กับชื่อในนี้มันไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าชื่อผมเป็น อะไรวะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับเพราะว่าผมตั้งว่าสไปเดอร์แมนนะครับ แต่ว่าชื่อในด้านขวามันเป็นยังเป็นชื่อผมไง ปะปะปะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ combo ดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ แรงสักแค่ไหนนะครับตอนนี้เนาะ ก็ผมจะกดอะไรอะกด C ก่อนนะครับเพื่อเป็นการดูด Black Hole เอ้าเน็ตหลุดชิบหายหลุดเฉยโอ้โอ้ หรือว่าเซิร์ฟมันไม่เสถียรวะทุกคน ทำไมถึงหลุดล่ะครับเนี่ย One Piece Legend นะครับโอเคครับทุกคนผมเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแน่เลยนะครับเพราะว่าไม่คุ้นชื่อคนแล้วก็แชทไม่เหมือนกันเลยนะ โอเคครับผมจะลองไปหาคนดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้มีคนไล่ไล่คิวเอ้ยมันดูดผมชิบหายแล้วอุ้ยกูโดนกูตายกูตายเนี่ยเลยกูตายเนี่ยเลยกูหนีก่อนกูหนีกูจะเขาเอ้ยผลยางผลยางฟุบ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 กูหนีก่อนกูหนีก่อน ฟุบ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  ผลยางกับไอ้นั้นเหนือสายฟ้าคุณผู้ชมครับผลยางกับสายฟ้า เฮ้ยมันจะเล่นเอามันเอามันตายคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มันตายในน้ำ เขาเป็นนักฆ่าคุณผู้ชมครับเป็นเป็นคนไทยด้วยนี่หว่านะครับคนไทยเดี๋ยวนี้ห้าวนะครับ ก็เรียกอะไรเจอแล้วบวกอย่างเดียวนะครับตรงนี้มีคนชาร์จผลไฟไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองไปทักทายพวกนี้ดูนะแต่ทักแรงหน่อยนะ ทักแรงหน่อยนะครับโดยการ อย่างนี้นะครับโดยการอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อน ทักแรงหน่อยนะครับน้องๆทักแรงหน่อยเอ้ยเดี๋ยวกูตาน ไอ้บ้าเอ้ยผลจะปินมันชอบบั๊ก แล้วกูตานเลยบ้าเอ้ย นะครับตายเองจะฆ่าเพื่อนตายเองอะว่าสั้น ว่าสั้นนะครับผมลอง combo ผล dark ใหม่แล้วกันผมจำไม่ได้แล้วมันยังไงนะครับ เอ้ยมีคนโดดมีคนดูดฉัน มีคนดูดฉัน พี่โจผมใช้ผลเสือปีศาจไม่ได้เออตาลตาลโอ้โห คือผล dark อะคุณผู้ชมครับใน One Piece Legend อะถ้าโดนไปแล้วจะใช้ผลปีศาจไม่ได้นะ คืออ้างอิงตามแบบการ์ตูนเลยนะซึ่งมันซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันแบบ Amazing มากๆนะครับไม่มีแบบ One Piece ไหนที่มันเหมือน One Piece Legend อะ ผมก็เลยชอบในส่วนของตรงนี้ด้วยนะเอาอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหไม่เคยคิวคนหรือไง <laughs> เป็นอะไรเนี่ยไอ้ฆาตกรเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจะลองรีบรีบบินไปแล้วก็ไปดูดเขาดูนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ ตั้งรับทันหรือเปล่านะครับเกิดมาคีก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วผมก็จะดูดผมจะปั่นด้วยแล้วกันผมจะปั่นไอ้เดี๋ยวคุณอย่าเปิดปั่นตรงนี้เนี่ยจิบหายละ กูตายอีกแน่เลยอ่าโอเคครับผมจะบินไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูดหรือว่าเราจะใช้ skill V ดีวะผมว่าดูดก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีคนใช้ บ่อบ่อบ่อไอ้ผล dark อะทำให้เราใช้ skill ไม่ได้นะครับ ต้องลงไปแล้วผมต้องใช้ก่อนนะครับต้องใช้ก่อนมันนะครับแล้วก็ปั่นปั่นอย่างนี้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 กูต้องบินกูต้องบินกูต้องบินแล้วกูต้องรอด กูรอดใช่ไหมกูรอดกูรอดโอเคกูรอดบินโฉบครับบินโฉบครับอันนี้เราเปิด skill G อยู่ใช่ปะ เปิดอยู่สินะเปิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้โอ้ยมันดูดมันดูดมันดูดชิบหายแล้วกูก็มีกูก็มีกูก็มีกูดูดกูเปิดกูเปิดกูเปิดด้วยกูเปิดด้วยกูเปิดด้วยกูตีกูตีกูต่อยแปะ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 ตาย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 กันหมดตายกันหมดตายกันหมดตายกันหมด ตายกันหมดอ้าตายตกน้ำตาย ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไร combo แล้ว damage ได้นะเออแต่ว่าเมื่อกี้มันมีคนที่แบบถึกไงเลือดเยอะนะครับเออเลือดเยอะจัดตรงนี้มีใคร ปล่อยอะไรอยู่ด้วยนะฮะมันยังไงเอาของขวัญปาหน้าสิ นี่แหละ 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 <laughs> นี่แหละโคตรปั่นเดี๋ยวผมลองปั่นเขาดูนะผมไม่รู้ว่ามัน จะแรงสักแค่ไหนนะครับ เนี่ยปั่นแบบธรรมดาเลยเอาเดี๋ยว นี่ปั่นเข้าอยู่นะครับปั่นที่หนึ่งร้อยถ้าเครื่องภาคีล่ะ คูณสองเข้าไปนะครับสองร้อยตายนะครับตาย นี่ผมลองบินทั้งอย่างนี้ดูนะครับผมลองปั่นมอนดูนะ มอนตายเลยนะเห็นไหมแค่เฉียวๆนะครับ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้เป็นผลยางนะครับผมว่าผมต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วผมต้องกด H ด้วยอ่ะคุณผู้ชมครับมันถึงจะไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วไม่น่ากด S เลย เออตรงไหนอีกแล้ว เออเนี่ยมีมีคนในแชทเขาพิมพ์กันนะครับว่าใช้ Dark โดนแรงกว่าปกติเออผมก็ลืมไปแล้วนะ มันก็จริงอะแหละใช้ Dark มันแรงกว่าปกตินะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ Dark Vortex ดีกว่านะใช้ Dark Vortex รวมมาก่อนรวบมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้ไอ้นี่นะครับบ่อบ่อใช้บ่อใช้บ่อ นะครับรวบเข้าไปแล้วก็ปั่นโอ้ยไม่ทันเฮ้ย มันมีคนตีมาจากด้านนอกอะครับนัวไอ้พวกไอ้ตรงนัวเห็นไหมมันปล่อยลูกบอลไฟมา <laughs> เมื่อกี้พวกนั้นมันใช้ผลปีศาจไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะถ้าโดนผล Dark เนี่ยคือมันจะโดนใบไปเลยนะ อยู่ไหนนะวะ เกาะแซมเอ้ยเดี๋ยวผมมาเกิดตรงไหนเนี่ย อ๋อเกาะนี้ตรงนู้นเกาะคาเฟ่โอเค โอ้เกาะแซมอยู่ด้านโน้น เบาะแปะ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  <laughs> ตอนนี้คนในแชทก็กำลังอวยผล Dark กันอยู่เนี่ยเอ้ยพอดีว่าผมมีอะครับน้องๆเออโคตรเท่เลยครับ ผมมีผล Dark อะครับน้องๆเดี๋ยวผมจะโยนไอ้พวกนี้ลงไปในทะเลนะครับคุณผู้ชมดูนะ ไปเลยฟูฮู เอา โยนผิดด้านนะครับเข้าไปติด <laughs> ไปรวมกันอยู่ในบ้าน <laughs> ไปรวมกันอยู่ที่เดียวกันในบ้าน เบาะแปะเบาะแปะ เบาะแปะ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 แปะอุ้ยนี่มันหนวดดำพี่น้องครับคนนี้แต่งเป็นหนวดดำ <laughs> โคตรเหมือน ขอลอง damage ได้ไหมอุ้ยไม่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 นะเพื่อนลอง damage อะไร มันลงมาลองอะไรเดี๋ยวผมจะโยนไอ้ตัวนี้นะครับ ออกไปนอกหน้าต่างไปเลย เจทะเลเอ้าผมโยนผิดด้านเหรอวะหรือมันยังไงวะ ทำไมมันไปตรงนั้นวะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีคนจะลอง damage วะ เฮ้ยผลไฟกับผล โอ้ยวัดซ่าน แรงจัดผลไฟก็ยังแรงอยู่วันยังค่ำนี่ครับผลไฟรู้สึกว่าจะไม่ผิดนะมันสามารถชาร์จแบบ ไอ้ไฟ Emperor ได้ด้วยนะซึ่งแม่งโคตรโคตรจะแรงเลยนะครับผมต้องทำภารกิจนี้เสร็จว่ะทุกคนก็คือโยนใครสักคนนะครับลงทะเลไปให้ได้นะครับผมจะโยนลงไปไปเลยฟูฟูไปเลยฟูไปแล้วครับไปแล้วครับ แล้วมันแล้วมันมัน warp กลับมาได้มันลงไปแล้วแต่มัน warp กลับมาได้นะครับฟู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  ฟู ผมว่าผมไปอ้ายโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยผมโดนอะไรอะ โดนอะไรอะ ว่าซ่านทำไมตกลงไปในน้ำอะ เฮ้ยผมโดนอะไรวะผมโดนผลโอเปหรือเปล่าวะแบบสลับที่ซัมเบิลอะไรอย่างงี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะงงนะครับ เอ่ออัปเดตใหม่คุณผู้ชมครับมันมีไอ้นี่เข้ามาด้วยนะมีระบบเอ่อคลังนะครับ store นะครับ ต้องใช้เพชร unlock นะครับซึ่งเพชรเนี่ยบอกเลยว่าได้ฟรีมาเยอะมากอุ้ย นี่คือท่า pose เหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่มเข้ามา เพชรเนี่ยคือเราได้จากกล่องไอ้เนี่ย ดูดิผมยังเปิดไม่หมดเลยนะครับคือมันมีเยอะมากจริงๆนะครับ คือได้จากอะไรแล้ววะจำไม่ได้ <laughs> ได้จาก ได้จากเอ่ออะไรอะเวลาปะเวลานะครับเวลา แบบ on ครบก็ได้ปะ ผมก็ลืมแล้วไง นะครับหรือว่าตีตีครบนี่แหละ อี เอ็กซ์ พี ถึงอะไรเงี้ย เอ่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองซื้อดูนะครับห้าร้อย store ผมมีอยู่กี่ store อะ มีบอกปะ เอ้ยผมมีอยู่สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับอาจจะต้องเติมเพชร นะครับอาจจะต้องเติมเพชรคือมันสามารถเก็บผลปีศาจได้เว้ยทุกคนคือตอนแรกเราสามารถมีได้แค่สองผลใช่ไหมแล้วเหมือนเราเบื่อเราเบื่อผลที่เราใช้อยู่อะหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยน combo อะแล้วก็สามารถมาเก็บในนี้ได้ครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับอ่าลองกันตรงนี้เลยนะครับซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับเป็นระบบใหม่นะครับถือว่า เขาเรียกอะไรอ่าเรียนรู้นะครับเรียนรู้แพทกันหน่อย <laughs> ขอเติมเลยแล้วกันนะเออขอเติมเลยนะครับเพราะว่า เพชรไม่พอนะครับแล้วก็ปลดล็อกไปหนึ่งช่องปั๊บเข้าไปแล้วก็ confirm เรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปอ่ะ เป็นผลปีศาจที่เราใช้ปะหรือไงวะผมผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็น่าจะเป็นผลที่เราไปหามานะครับแต่ว่าเก็บไม่ได้ใช่ไหม อืมน่าจะอย่างนั้นมากกว่านะครับ ไม่น่าจะใช่ผลที่เราใช้เอออย่างนั้นมันก็โกงเกินไปใช่ไหมมันถอดเก็บได้ไหมไม่ได้ ถ้า <laughs> ได้มันโกงจริงนะ เอ้ยเอาหลุดอีกแล้วโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับ <laughs> อาจจะ Roblox เซิร์ฟเซิร์ฟล่มมั้งไม่รู้นะเอออาจจะคนเล่นเยอะไปนะครับช่วงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกนะครับสำหรับ One Piece Legendary ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้นะครับ ซี เค Yesterday อย่าลืมเป็นปอดบวมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คนละช่องกันนะช่องพี่เอกแต่พี่เอกก็พูดว่าอย่าลืมเป็นร้อนในนะครับผมก็อย่าลืมอะไรเดีย อย่าลืมผมแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยลงคลิปก็ตามนะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่าไอ้ผลยางมันห้าวอะไรเนี่ยฮัลโหลวัดซานมานี่เลยมา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมผมกระเด็นนะ เออแล้วกูตายอีกแล้ว